บรูโน่ แฟร์นันเดส กัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเขาได้รับข้อเสนอย้ายออกจากสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเลือกที่จะอยู่ต่อเพื่อช่วยทีมสร้างอนาคตใหม่ แม้ทีมจะเผชิญกับความยากลำบากในฤดูกาลนี้ มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2020 และกลายเป็นหัวใจสำคัญของทีมมาโดยตลอด ลงสนามไปแล้ว 43 นัด ยิง 15 ประตูกับ 13 แอสซิสต์รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ บรูโน่เปิดเผยว่ามีข้อเสนอจากหลายทีมเข้ามา แต่หลังจากได้พูดคุยกับสโมสรและเอริก เทนฮาก เขาตัดสินใจที่จะอยู่กับทีมต่อไป ผมได้เข้าไปคุยกับสโมสร เพราะมีข้อเสนอย้ายทีมเข้ามา เราคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่ผมจะย้ายออกหรือเลือกที่จะอยู่ต่อ กัปตันทีมปีศาจแดงระบุเพิ่มเติมว่าเขาต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง พวกเขาบอกกับผมถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการ ผมถามเพียงแค่ว่าผมยังอยู่ในแผนระยะยาวของสโมสรหรือไม่ ผมได้คุยกับเทนฮากและเขาก็ให้คำตอบที่ชัดเจน สโมสรเองก็แสดงให้เห็นว่าผมเป็นผู้เล่นสำคัญในโปรเจกต์สร้างทีมใหม่ และผมเชื่อว่าเราสามารถประสบความสำเร็จร่วมกันได้ การตัดสินใจอยู่ต่อของบรูโน่ถือเป็นข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทีมใหม่ ภายใต้การบริหารของเซอร์จิม แรดคลิฟและแผนการปรับปรุงทีมครั้งใหญ่ โดยในสถานการณ์ปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือทีมปีศาจแดงนั้นทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานในพรีเมียร์ลีก หลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมซึ่งผู้เล่นหลายคนอาจถูกปล่อยออกไป แต่บรูโน่ยังคงเป็นกัปตันทีมและเป็นศูนย์กลางของแผนการสร้างทีมใหม่ บรูโน่ยังคงเป็นผู้นำของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและหวังจะพาทีมกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง